สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับน้ำพันอีกแล้วนะคะ กับ Channel Punch little girl ก็สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็กลับมากับคลิป What I Eat อีกแล้ว แต่สำหรับวันนี้เนี่ยก็คือเราจะมาทำ What I Eat in a day version Korean food นะคะ ก็คือสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเราทำ What I Eat ก็สามารถไปดูได้นะคะ พันก็เคยทำไปอยู่ 2 อันเนาะก็คือจะเป็น What I Eat in a day กับ What I Eat in a week นะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้นะ แต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเป็นเวอร์ชัน Korean food ก็คือทั้งวันของเราในวันนี้เนี่ยเราจะกินแต่อาหารเกาหลีนะคะ ก็สำหรับเช้าของวันนี้เมนูแรกที่น้ำพันจะมาทำเนี่ยก็คือ egg drop นั่นเองเนาะ egg drop เนี่ยคือมันจะเป็นแบบว่าแซนด์วิชเกาหลี หรือว่าใครที่เคยดูซีรีส์เรื่อง Eighteen Again เนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็คุ้นชื่อกับ egg drop กันเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่า เพราะว่าแบบตอนนี้คือเริ่มสายแล้วแล้วพันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหิวมากเดี๋ยวลงไปทำดีกว่า วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ขั้นตอนแรกก็คือเดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปในกระทะนะ พอเนยเริ่มแบบละลายแบบนี้แล้วเราก็จะเอาขนมปังเนี่ยลงไปชุบเนยนะทุกคน พอแบบทาบจนขนมปังมันแบบเกรียมพอใจเราแล้วก็เอาขนมปังมาพักใส่จานก่อนนะคะ ต่อมาคือเดี๋ยวเราจะเอาแฮมมาจี่ในกระทะให้แบบแฮมมันมีความเกรียมเกรียมนิดนึง กระเด็น ขั้นตอนต่อมาคือจะมาตีไข่ ปรุงรสไข่ตามชอบเลยนะ อันนี้พันใส่รสดี ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำไข่ข้นกัน ก็เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังมาทามายองเนสศรีราชาอันนี้นะ นี่ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้ว นี่จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจะเป็น egg drop ที่เราใช้เวลาทำแบบนานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า เราทำมันไม่ค่อยอยู่ทรงเท่าไหร่อ่ะ คือทุกอย่างอ่ะเหมือนแบบมันพร้อมที่จะลงไปกองกันอยู่ข้างล่างอ่ะ แล้วตอนเนี้ยทุกอย่างก็คือลงไปกองกันอยู่ข้างล่างแล้ว สำหรับเราอะคือหน้าตาแบบทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่ารสชาติก็โอเคเลย ซอสมายองเนสศรีราชาคือแบบช่วยชีวิตมากอร่อย โอเคก็เดี๋ยวพันขอตัวไปกินอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันมื้อที่2ก็คือมื้อกลางวันนั่นเองก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวกลางวันกันน้ำพันก็จะไปกินที่บอนชอนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปบอนชอนกัน
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรอเมนูอยู่นะคะ เราก็อยู่ที่ท็อปมาหาซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็ขนมเกาหลีนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำนมสดสตรอเบอรี่นะคะ เราก็ได้ของที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะมีขนมแล้วก็สตรอเบอรี่แช่แข็ง
ก็ตอนนี้พันก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว คือจะบอกว่าพันอิ่มมาก พันกินรามยอนซุปกิมจิชีสไปก็คือแบบอิ่มมากแบบทุกคนมันเยอะมากจนแบบเรากินไม่หมดอะคือมันอิ่มจริงๆ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็จะมากินเป็น snack เป็นขนมทานเล่น อันนี้ก็จะเป็น honey butter chip ซึ่งอันนี้พันก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเห็นมันอยู่ในท็อปก็เลยซื้อมา แล้วก็เห็นเป็นแบบภาษาเกาหลีก็เลยซื้อมา จะบอกว่ากลิ่นหอมน้ำผึ้งมากแบบ เดี๋ยวมาชิมกัน กลิ่นน้ำผึ้งคือแบบเตะจมูกมาเลยพอแกะออกมาแล้ว คือมันจะหอมน้ำผึ้งอ่ะ ก็กินได้แบบเพลินๆ คือแผ่นมันแบบค่อนข้างบางอ่ะ ดูดิ มันบางมาก แล้วแบบมันกินแล้วเคี้ยวง่ายอร่อย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนมื้อเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามื้อเย็นเนี่ยเราจะกินเป็นเมนูอะไรนะคะ Hi ทุกคนก็ตอนนี้นะคะพันก็แบบว่าเริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำมื้อดึกกินกัน เพราะว่าตอนเย็นอะคือน้ำพันแบบไม่มีความรู้สึกหิวเลย เพราะว่าตอนมื้อเที่ยงอะพันกินไปแบบเยอะมากๆ มันเลยทำให้พันอะอิ่มยาวเลย เพราะพันเป็นคนที่แบบกินเยอะแล้วก็คือจะอิ่มยาวเลยนะ เดี๋ยวเราลงไปหาเมนูกินกันดีกว่าก็เดี๋ยวเราจะมาทำมาม่าซัมยังกินกันนะ เพราะว่าที่บ้านเราอ่ะมีมาม่าอันนี้อยู่พอดี ก็คือเดี๋ยวจะมาต้มมาม่าเผ็ดกินกับไข่ต้มนะ นี่ตอนนี้เราก็ไปทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะขอพักมาม่าเผ็ดไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำนมสตรอเบอรี่มากินคู่กับมาม่าแก้เผ็ดเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเริ่มเผ็ดแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะมาทำนมสตรอเบอรี่กัน วัตถุดิบที่ใช้ก็มีทั้งหมด 3 อย่างตามนี้เลยนะคะสำหรับสตรอเบอรี่เนี่ยก็คือต้องเอาไปหั่นให้เป็นเต๋าแบบนี้ก่อนนะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ตามความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แบบบางคนอาจจะชอบแบบว่าเนี่ยมีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่บ้างนะคะ ไม่ต้องให้มันแบบว่าละเอียดหมดเนาะ
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว คือแบบหน้าตาดูดีมากนะ ดูดิ นี่ข้างล่างก็คือตรงนี้จะเป็นแยมสตรอเบอรี่ที่เราทำแล้วก็ข้างบนจะเป็นนมสด น่ากินมาก คือตอนนี้หอมแบบกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นนม ตอนนี้เราก็ไปทำนมสตรอเบอรี่มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูคือหน้าตามันดูดีมาก ดูดิทุกคน เราต้องมาชิมรสชาติดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง อร่อยเลย แต่ว่าหวานไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนพันใส่น้ำตาลทรายเยอะอะ ใครจะทำก็คือลดน้ำตาลทรายแดงหน่อยนะ อย่าใส่เยอะเหมือนเรา โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป What I Eat in a Day version Korean food เนาะก็คือสำหรับเช้ากลางวันแล้วก็มื้อดึกของเราที่แบบว่ากินแต่เมนูอาหารเกาหลีก็คือแบบรู้สึกแบบว่าอร่อยอะ <laughs> รู้สึกอร่อย ยังไงก็สามารถเอาเมนูที่เราทำเนี่ยไปทำกินที่บ้านกันดูได้นะคะ จะบอกว่าง่ายมากง่ายจริงๆ ยิ่งแบบไอ้เจ้าเมนูเนี้ยคือทำง่ายมากนะคะ ยังไงทุกคนก็เอาไปลองทำที่บ้านกันดูนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้ำพันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้ำพันด้วยนะคะ บ๊ายบาย